สวัสดีค่ะแดดลมลมตกเนาะ ยายกับพาหลานหน่อยไม่ ป้อนข้าวป้อนน้ำยามมาแรง อ้อยกินพี่น้องเอ้ยจะเป็นป้อนยากป้อนข้าวยายก็ได้ได้กิน ผัดข้าวให้หลานหน่อยกินค่ะมื้อนี้ ก็สิ
อีแม่บะเขือขาดสองลูก
เออมันสกปรกจะเล่นอย่างนั้นเอาข้าวก่อนเอาคำนึงอ่ะเอาคำนึงก่อนอ้ำก่อน
ไม่เอา
อ้ำหน่อยก็เก่ง
ไม่เอา
อ้ำน่ารักจังเลยอ้ำโอ้ยเก่งจังเลย คำใหญ่เลยกินคำมาเลอะเลย แดดร่มลมตกคนยายน้ำหาหลานเห็นยังเนาะหลานหน่อยยายเนาะ เดินไปเล่นข้างนอกไปลูกไปเล่นถนนไป
แม่
อย่าเล่นมันสกปรกไม่เอามาเล่นถนนมามาดูที่ มาดูที่ยายตามหาหลานเจอยังเนี่ยมาดูที่ ไม่ไงแล้วน้ำหาหลานเนาะค่ะหลานหน่อยแล้วเสีย เราสิเห็นหลานหน่อยแล้วบอ หลานหน่อยก็เป็นพ่อไส้เนาะก็ไปเรื่อยๆหาเล่นน้ำเล่นในไปเสร็จแล้ว เห็นบ่เนาะคุณยายเห็นหลานบ่เนาะ อินอย่าดื้อนะลูกนะอย่าไปทั่วนะลูกนะน่ากลัวนะ ไม่น่ากลัวมากเลย แดดลมลมตกแล้วค่ะบ้านยายคน อากาศ <laughs> อากาศบ้านยายค่ะแดดลมลมตก แดดลมลมตกแล้วค่ะ ตะเวนที่ตกดินเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าหลานหน่อยมากินข้าวจะป้อนข้าว มื้อนี้กับฝนบ่ตกค่ะบ้านยาย เห็นป่าอยู่ค่ะมื้อนี้เห็นป่าอยู่สู้มือตกคู่มือค่ะ ป้อนข้าวหลานข้าวผัด
แม่อยาก
ป้อนจะสิได้แต่ละคำ
อยาก
พามาเล่นนะคะยามมาแรง
แม่ อยากไปอยากไป
ไปไหนลูกไปไหน
อยากไปอุบล
จะไปไหนอ่ะเดินไปเดินงั้นไปเดินไปเดี๋ยวพาไป
แม่ อยากไปอุบล
ไปอุบลไหนอ่ะ
อุบลไปกุ
เออค่อยไปเดี๋ยวฝนหายตกก่อนค่อยไป หลานหน่อยก็เว่าไป
อยากไปอุบล
ไปเดินไปลูกไปเดินไปเที่ยวเด้อไปไปปั่นจักรยานไป โชว์เพื่อนๆหน่อยปั่นจักรยานโชว์เพื่อนๆหน่อยไปไปไป ไปย่าง ไปเดินเร็วไป ทำมากับผ้าลินนะคะ ฟ้าท้องฟ้า ตะเวนที่ตกดินแล้วค่ะน้องอินหลบรถหน่อยลูกรถมา หลบรถหน่อยลูกเร็วโคตรเก่ง
ไม่โดนดอก
อืม หลบรถหน่อยนะลูกนะรถมานะคะ เหมือนยายมาแล้วน้ำหลานเห็นแล้ว โอ้ไปเล่นไกลเถอะเนาะหลานกระได เห็นที่ใส่ละยาย
คนสวย
เออ
เฮ็ดไรเฮ็ดเด้อ
<laughs> ค่ำแล้วค่ะบ้านยายเพิ่นแดดแดดลมลมตก บรรยากาศดีเด้ค่ะมื้อนี้บ่มีฝนนะคะ
แม่ ไม่ไปเรียนไก่เลย
น้องอินไม่เดินไกลเหรอลูกเอาไม่เดินไกลก็กลับบ้านเราสิไปโค้งออกเข้าห้องเข้าบ้านเลย ไปปั่นออกเร็วปั่นเป็นไหม กลับรถก่อน หวัดดีค่ะหรือยังน้องอินยังไม่หวัดดีค่ะเลยค่ะ หวัดดีค่ะทำไม่ดีทำไม่ดี ทำไม่ดีค่ะไม่น่ารักนะคะ หลานหน่อยก็มักหยอกนะคะ สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะเนาะพาหลานหน่อยมาเลาะเล่นนะคะ